Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. บ๊ายบาย หมูอมยิ้มสามัคคีค่ะทุกคน
หมูมิม
คือแบบว่า อืม อ่ะน้องฟ้าจัดค่ะ อ่า จัดค่ะลูกเร็ว อ่า บอกรสชาติคำแรกสิ
อืม
แหลงภาษาใต้ดิ
อ่า
แรงตายที่แรงตายที่
ไม่ร้อยกา
ร้อย ร้อยไม่ไหวเลย
ร่อยไม่ไหวร่อยแบบพื้อร่อยไม่ไหว
ร้อยไต่หู ไต่หูไปว่ามากๆ
ใช่มันตายหงไม่ใช่คำหยาบนะ
ใช่ไต่หูไม่ใช่คำหยาบ ไต่หูแปลว่ามากๆที่ดูมาแล้ว
อืม เอาในในแรกมาที่ว่าร้อยผันพื้อ
ร้อยนะ ร้อย
เอาแรกภาษาสุราษฎร์นะ
ร้อย
ร้อยเร่
ภาษาสุราษฎร์เอาเร็ว
ร้อยเร่ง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 
เออร้อยเร่งั้น
ตายร้อยเร่ง ภาษาใต้ค่ะไม่ที่ทำไรกันแล้ว อิ่มแล้วค่ะ เริ่มละเลงกันแล้ว Eeds channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลับร้านหนึ่งนะคะ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ชื่อร้านธัญพร เรารู้จักร้านนี้เมื่อสิบปีกว่านะสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าเคยไปกินที่ท่าเรือเกาะนะคะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่ซอยพาราไดซ์แล้วนี่ นี่ค่ะ เป็นร้านอาหารที่ต้องรอนานมากเลยนะ ขอบอก แล้วเราอยากให้ทุกคนอ่านเมนูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวถ้าเมนูมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยถ่ายดูอีกทีนะ คือตอนนี้นะ รู้สึกผิดมากเลยทุกคน เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งไปแล้ว กับข้าวยังไม่ได้เลยค่ะ เด็กๆบ่นกันเป็นทางแล้วค่ะ ถามยกเลิกออเดอร์ไหมไม่ยอมยกเลิก ไม่ยอมกลับนั่งรอแต่บ่น ไปรู้สึกผิดรอบที่หกแล้วค่ะ ตากลับทุกคนค่ะ ผู้ร่วมชะตากรรม ผู้ร่วมชะตากรรมค่ะ หิวไหมลูก หิวไหมพี่โฟ หิวไหมพี่ออ มา มา รู้สึกผิดมากเลยค่ะ นั่งลุ้นเมนูอาหารอยู่ค่ะ จะสองชั่วโมงแล้ว อ้อ
นี่ ดูสิ เราตั้งแต่ห้าโมงแล้วค่ะ
น้องโทรหาแม่ตอนกี่โมง
โทรหาแม่เออประมาณ
รอห้าโมงเหรอ ไม่ใช่
ห้าโมง
ห้าโมงอ่ะ เรากินในนั้นแล้ว แล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกข้าวดงนะคะ เมนูข้าวดงค่ะ สองชั่วโมงผ่านไปได้มาแล้ว เมนูต่อมาค่ะ เฟรนช์ฟราย
ไปนี่พริกเหรอ
อันไหนลูก คนนี้คนนี้
เอ้ยกินไม่หมด
ถ่ายคนนี้ ถ่ายคนไหน อันนั้นเหรอไปไม่แน่ใจว่าถั่วฝักยาวหรือพริกแต่ไปคิดว่าน่าจะพริก
ร้อนร้อนโอ้ร้อน
ไหนบอกความรู้สึกแรกที่ได้กินเฟรนช์ฟรายที่นี่สิ
ร้อน
ร้อน อร่อยไหมลูก
กูไปดูดี
ไปไปอินไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าอ่าน่ากินไหมถ่ายแต่ปากโอเค
ดูสิ
เดี๋ยวถ้า อืมนั่นแหละ
ควันขโมง
ควันขึ้นขมงชงเฉงเลยค่ะอืมเราจะไม่เห็นหน้านะ ควันขมงชงเฉงเลยอันนี้ล่ะคะ เอาถ่ายปากโอเค เอาพี่ออกัส โอเคเดี๋ยวแม่ปิดหน้าให้หมดเลยลูกถ้าติดหน้าเดี๋ยวแม่ปิดหน้าให้หมดเลยค่ะลง YouTube อืม
โอ้โหใหญ่
อ่ะกินเลยลูกกินเลย บนค่ะ สองชั่วโมงผ่านไป
ไก่พริกไทยดำนะครับ
ไก่พริกไทยดำพี่ออกัส มาค่ะไก่พริกไทยดำพี่ออกัสนะคะอืมน่ากินจังเลยเอาพี่ออกัสกินได้เลยลูกรู้ว่าซอสอะไร กินก่อนกินก่อน กินก่อนแล้วดูว่าเต็งต้องใช้ซอสอะไร
มาแล้วค่ะ
อืม
หมูละเมอ
หมูละเมอ
หมูเสน่หา
หมูเสน่หาของพี่โฟไหมลูก
ไปอีท
อันนี้หมูเสน่หานะคะ
เอาน้องหมูอมยิ้มอยู่
อันนี้หมูละเมอค่ะ
ทำหนูเอง
ของหนูอะไรคะของหนูหมูหมูละเมออ่ะของหนูค่ะหนูยิ้มเร็วยิ้มเลยโอ้ยหมูละเมอค่ะเอาเลยลูกเอาเลย
หมูละเมอ เพราะนอนละเมอตลอด เพราะละเมอตลอด
เอาเลยเด็กหิวกันแล้วของไป หมูเสน่หาค่ะ น่ากินไหม อืม
Thank you so much.
แค่ เปิดแล้วใช่ไหม คือตอนนี้เด็กกำลัง happy นะเพราะว่าเพิ่งจะได้กิน อร่อยไหมพี่อากาศ อืม ใช้ได้ไหม อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ฟ้าดูเผ็ดของไปอีดิ
ไหนไป ไปชิมหน่อยดิ
ไม่เอาเลย
อะไรนะ
ฟ้าดูเผ็ดของไปอีดิ
หมูละ
อืมเอาเอาตัดเลยนี่ลองหมูป้าดิ
ดูของพริกดิดูพริก
พริกเยอะ โดน
แค่อันนี้ชิมหมูอะไรนะลูก
หมูละเมอ
หมูละเมอค่ะ อืมของน้องไปด้วยอันเนี้ยของน้องฟ้า เอ้ยของป้าอีอืมของน้องฟ้านี่ไงพริกสดเอ้า หรือน้องจะเกินนี้
แล้วแต่ ไปเอง
กินด้วยกันก็ได้อะ
อืม
จบไปจำได้แล้วของป้าอีมีพริกของน้องฟ้าไม่มีพริก
แต่เมื่อกี้บอกว่าอันนี้หมูละเมอนะ
ไม่เป็นไรเรากินด้วยกันพี่ออกัสชิมไหม ทำไมอ่ะ มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นมันเผ็ดปาปริก้า กินเลยลูกกินเลยกินกันเลยค่ะ อืม
อืมอร่อยอะ
เริ่มแล้วนะ
ยิ้มแบบเบา
หยิบน้ำปลามาหน่อยลูก เผ็ดเหรอ เพื่อกัดเผ็ดเหรอ
มาอยู่ไหน
ราดซอสมะเขือเทศอีกค่ะ คือรสชาติอาหารที่เนี่ย
สลับกันก็ได้อันนี้พริกน้องไม่กล้ากินเดี๋ยวมันโดนพริก
ใช่ ไปจำได้แล้วของไปมีพริกไงไปบอกไปสับพริกอ่ะ
อืมก็
<laughs> หนูไม่กล้ากินใช่ไหมโอเคเอามา
ถ้ามันโดนพริกขึ้นมาน้องก็จะ
อืมอืม
น้ำก็จะหมดแก้ว
ค่ะ มีพริกเด็กเผ็ดเพื่อนมาลองชิมหน่อยมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
ชิมแล้วอาจจะชอบ
อืม นี่ขนาดเผ็ดก็ยังสู้ตายอยู่นี่ ใช่ไหม
ใช่
ทิชชู่มาลูกทิชชู่มาทิชชู่มา
ไม่มีถั่ว
นั่นไง เอออันนี้เผ็ดจริง
ใช่ไหม
ไปโดนพริกแล้วไปถึงมั่นใจว่าอันนี้ของไปยังไง
นี่หมูละมึง
ขอบคุณค่ะ อ่ะ present ใหม่สิลูกอะไร
โอเคเดี๋ยวตักใหม่ก่อน
อืมอันนี้ของไปอีทอะไรนะหมูอะไรนะ
หมูเสน่หาไหม ก็คือหมูเสน่หา
อันนี้หมูเสน่หานั่นแหละหมูเสน่หาอันนี้คือหมูละเมอ คือจะบวกด้วยพริกแห้งแล้วก็ บวกพริกแห้งแล้วก็บวกด้วยพริกสดนะของพี่ออกัสอะไร ไก่พริกไทยดำโอเค
ไก่ครับ
คุ้มค่าการรอคอยไหม ก็ได้อยู่นะแต่ถ้ารอทุกวันเด็กคงไม่ไหว
อืมมากเลย
อร่อยไหม อืมอร่อย
พออีกินแล้วขาขึ้น
อร่อยไหม พี่โฟพี่โฟไม่ได้สั่งสเต็กอ่ะ อืมพี่โฟสั่งหมูอมยิ้ม เดี๋ยวกันเอาอะไรเพิ่มไหมลูก ฮะ อร่อยไหมอร่อยแต่ขี้เกียจรอ แสดงว่าอร่อยเห็นไหมขนาดมีพริกพี่โฟยังกินเลย อืม อร่อย อืมโอเค เดี๋ยวยังขาดเมนู สลัดแล้วก็ขาดเมนูหมูอมยิ้มนะคะ อ่ะน้องฟ้า stop วิดีโอก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยถ่ายตอนนี้นะ หลังจากที่เรารอมาสองชั่วโมงค่ะ หมดเกลี้ยง ถามจริงๆเมื่อกี้ใครได้ถ่ายรูปไว้มั้งป่ะ ฮะ ไม่มีรูปทำหน้าปกเลย ด้วยความหิว ใช่ ลืมถ่ายรูป หิวมากไหมลูกเมื่อกี้ ลืมถ่ายรูปเฉยเลย
แครอทแม่มาแล้ว
สลัดมาแล้วซีซ่ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะซีซ่ามาแล้ว
นี่หอมจัง
อ่ะเดี๋ยวไปก็ถ่ายรูปก่อนนะคะค่ะเมนูวันนี้คือ
กินผักไหม
เมนูอะไรคะ
หมูอมยิ้ม
หมูอมยิ้มค่ะ โอเค กินได้เลยลูก อืม หมูอมยิ้มสามัคคีค่ะทุกคน
เอาหมูมีม
คือแบบว่า อืม อ่ะน้องฟ้าจัดค่ะ อ่า จัดค่ะลูกเร็ว อ่ะ บอกรสชาติคำแรกสิ
อืม
แหลงภาษาใต้ดิ
อ่า
แรงตายที่แรงตายที่
ไม่ร้อยกา
ร่อย ร่อยแบบว่าเลย
ร่อยไม่ไหว ร่อยแบบพื้อร่อยไม่ไหว
ร่อยไต่หู
ตาย
ไต่หูไปว่ามากๆ
ใช่มันตายหงไม่ใช่คำหยาบนะ
ใช่ไต่หูไม่ใช่คำหยาบ ไต่หูแปลว่ามากๆที่รู้มาแล้ว
อืม เอาในในแรงมาที่ว่าร้อยผันพื้อ
ร้อยนะ ร้อย
เอาแรงภาษาสุราษฎร์นะ
ร้อย
ร้อยแรง
ภาษาสุราษฎร์เอาเร็ว
ร้อยเร่ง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 
เออร้อยแรงงั้น
ตายร้อยแรง ภาษาใต้ค่ะไม่ที่ทำไรกันแล้ว อิ่มแล้วค่ะ เริ่มละเลงกันแล้ว จากนั่งรอมาสองชั่วโมง แต่ลาทุกคนไปด้วยคลิปนี้นะคะอ้าวฝากอะไรคะ
ลองไปฝึกโฟกัสภาษาเรื่องค่ะ
อ่าโฟกัสมันแต่จะได้เอาฝากกดไลค์หน่อยเร็ว
กดไลค์ด้วยนะคะกดแชร์กด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ
subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ
เอาบ๊ายบายค่ะทุกคน อิ่มแล้วค่ะ อ่า วันนี้วันเกิดพี่ออกัสนะคะ Happy Birthday ล่วงหน้าค่ะ โอเค
Happy birthday.
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you บ๊ายบายเอาพี่โฟกัสบ๊ายบาย ปิดหน้าพี่ออกัสนะ โอเค น้องฟ้าใสโอเคค่ะ เดี๋ยว